สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย หวยหุ้นนะคะ ตระกูลหวยหุ้นเล่นทั้งวันนะคะ ถ้าสมมุตินะคะ ได้ยินชัดไหมเนาะ ถ้าสมมุตินะคะ แอดไม่ได้ลงให้นะคะ ทุกคนสามารถใช้เล่นนะคะ ถ้าสังเกตดูแล้วนะคะ เลขชุดหรือว่าเลขเด่นนะคะ มันสามารถไปได้นะคะ วันไหนที่แอดไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะส่วนมากหวยมันจะชอบตามตูดเราใช่ไหมคะทุกคน มันจะมาอีกค่ะ มันจะมาอีกนะคะ อย่างเช่นที่แอดไม่ได้ลงให้ 1 วันใช่ไหม เราสามารถใช้ตัวเก่านะคะ เล่นได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบวินตารางหรือไม่มีตัวเล่นนะคะ มันจะชอบมาค่ะ ชอบมาตามตูดเรานี่แหละค่ะ ถ้าวันไหนแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ใช้ตัวเก่าเล่นได้เลย ทุกคนสังเกตนะคะ ตัวเด่นมันจะมานะคะ ตัวเด่นจะมา ตัวเจาะอาจจะไม่มานะคะ ตัวเจาะอาจจะไม่ใช่ หรือว่าในเลขชุดอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าดีนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดู เพราะบางทีถึงแอดลงให้ มันก็ออกตามตูดเราเหมือนเดิมนะคะ เอาลองดูค่ะ เพราะว่าเผื่อบางวันแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ไม่ได้ลงให้เหมือนดาวปกนะคะ แอดก็เลยพักนะคะ ดาวปกนะคะ ยังไม่แน่ไม่นอนไม่อะไรเลยนะคะ หวย อู้ หวยเล่นยากค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ แอดก็ตายมื้อเดียว แอดก็ท้อแท้ เจาะไม่เข้าเลยนะคะ วันนี้ก็เลยถามหลานมานะคะ ถามว่ามันชอบตัวไหน ขอเลขวิ่งดันได้มาสองคู่นะคะ ก็เลย อ๋อ ซ่างมันเถาะ ขี้คร้านถามละค่ะ ก็ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ แอดก็ไปถามนางมานางให้ 2536 ถามว่าคิดหวยดาวปกให้หน่อย แอดว่าเนาะ คิดหวยดันตัววิ่งเนาะ เลขวิ่งดาวปกให้หน่อยสองตัว ว่าซั่น แอดก็ว่าจั่งซี้เนาะ ลองคิดให้หน่อย มันก็ให้ 2536 มา แอดก็เลย ซ่างหัวมันเถาะ <laughs> ไม่รู้ว่าแอดพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรนะคะ <laughs> ข่อยขอเลขวิ่งรูดมันให้โตอันนี้ข่อยมา มันข่อยว่า แอดว่าเนาะ สองคู่ว่าซั่น แอดว่าสองคู่เนาะ หรือแอดเว้าผิดวะ <laughs> ช่างมันเถอะค่ะ แอดก็เลย ซ่างมันเถอะ <laughs> โอ้ย ปวดประสาท หรือแอดส่วนมากแอด หรือว่าแอดคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ น่าจะเป็นที่แอดเองนะคะทุกคน เอามาดูนะคะ ลาวเช้าของเรานะคะ ลาวเช้าพรุ่งนี้นะคะ ถ้าแอดไม่ได้ลงให้ก็ใช้สูตรเดิมนี้เล่นได้เลยค่ะ เล่นได้เลยทุกคนนะคะ อยู่ที่มันจะเข้าไหม ถ้ามันยังเดินนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าสังเกตวันไหนที่แอดไม่ได้ลงแล้วตารางมันเดินนะคะ ใส่โหลดมาแท้ มันชอบตามตูดเรานะ หวย 567 53 54 55 นะคะ 63 64 65 73 74 75 นะคะ 574 นะคะ 574 6932 นะคะ 574 6932 567 565 นะคะ 547 545 367 365 347 345 นะคะ ดาวปกคืนนี้นะคะ ใครที่สายรูดนะคะ 89 นะคะ ลองดูนะคะ สายรูด 89 ตัวเจาะแอดก็ได้แบบนี้นะคะ 890 845 84 85 86 นะคะ 94 95 96 04 05 06 อันนี้หลานมันจับให้นะคะ 2 คู่ 25 กับ 36 เผื่อใครแบบอยากได้น้อยๆตัวลองซื้อดูอะไรประมาณนี้ก็ลองดูนะคะ ก็ลองดูค่ะ เจ้าแม่ให้มา 2536 นะคะ 25 กับ 36 2 คู่ค่ะ แอดก็ว่า 2 คู่สงสัยแอดผิดมั้งคะแอดผิด <laughs> ตัววินนะคะมี 8059641 นะคะ 8059641 หวยก็ดาวปกก็ยังไม่น่าไปนะคะ ยังไม่น่าไปสำหรับสูตรแอดนะคะ หรือจะเอาสูตรเล่นทั้งวันหนุนไปเล่นก็ได้นะคะ เพราะส่วนมากมันชอบออกสูตรเล่นทั้งวันเนาะทุกคนเนาะ แอดกับสิไปเบาๆค่ะ พอได้ลุ้นนะคะ เมื่อยค่ะ <laughs> ไปแล้วไม่ถูกมันก็ท้อแท้นะคะ มันบางครั้งมันก็ดีด บางครั้งมันก็ไม่ดีดเลยนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ตีเกือบตี 3 5 นาทีแล้วมันยังดีดอยู่เลยนะคะ แล้วพอไอ้นั่นนะคะ มันก็ไม่ดีดเลยนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ดีดเลยนะคะ พอตี 3มันก็ไม่ดีดปกติมันดีดสนั่น โอ้เหลียวแต่อารมณ์แอดละเมื่อย เดี๋ยวละคืนนี้จะลุ้นไปด้วยด่ามันไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูเด้อถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ เสียงเบาไหมเนาะเสียงเบาไหมเนาะเดี๋ยวแอดสั่งไมค์ใหม่แล้วนะคะ เสียงเบาก็ขออภัยนะคะ สั่งไมค์ใหม่แล้วนะคะเอาเด่น3 4 5นะคะ ของวันพฤหัสเนาะมีตัวไหนซ้ำไม่นี่3 4 5นะคะ37 38 39นะคะ47 48 49 57 58 59นะคะ ทุกคน ในตารางนะคะ ในตารางให้ 3796 นะคะ 480 นะคะ 3796 480 345 349 385 389 นะคะ 745 749 785 789 นะคะ เลขชุดให้ไปที่ 37 38 39 30 นะคะ 47 48 49 40 57 58 59 50 67 68 69 60 นะคะ นี่เลยเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็แคปดูค่ะ แคปไว้เลยได้เลยนะคะ ทุกคนถ้าสมมุติแอดนะคะ ไม่ได้ลงให้ใช้ชุดเดิมเล่นได้เลยนะคะ อาจจะหมานเฮงปังกันอยู่นะคะ ลองสลับเปลี่ยนเล่นใน3วินเนี่ย3วินที่แอดให้นี่ทุกคนลองดูแต่ตัวนี้เป็นหลักๆเลยนะคะ คือเล่นทั้งวัน นี่ก็คือใช้ตัวนี้เลยนะคะ สลับสับเปลี่ยนก็เล่นเอานี่แหละค่ะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะมันไม่ไปไหนหรอกหวย แต่ว่ามันจะเข้าทุกหวยทุกหุ้นไหมถือว่าวันนี้เลขชุดเก่าของเราก็ถือว่ามาดีนะคะ มาเยอะอยู่นะวันนี้นะคะ สายหุ้นนะคะ ได้เยอะอยู่ได้เลขชุด16คู่เนี่ยค่ะแอดดูอยู่ค่ะดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่นะคะ ดูอยู่ เพราะว่าแอดก็ไปอยู่นะคะ ไปอยู่ก็ใช้วันไหนที่แอดไม่ได้ไปก็ใช้กับทุกคนนี่แหละค่ะ บางวันก็ใช้ไอ้นั่นนะคะ บางวันก็ใช้ เอ๊ะ เอานี่นะคะ ทุกคนก็ดูค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ <laughs> แอดมัวแต่ดูอยู่ค่ะ เอานี่นะคะ แคปไว้ค่ะทุกคน มัวแต่ดู มัวแต่งงอยู่นะคะ เอานี่แหละค่ะ แคปไว้ค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ หวยก็แปลกๆเนาะ นี่แหละค่ะ อยู่ให้มันครบ 8 นาทีนะคะ แอดเพลียนะคะ เพลียนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ให้คลิปมันฮอด 8 นาทีนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ เหนื่อยค่ะ เพลีย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ขออภัยนะคะ แอดก็เว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องค่ะ บางทีก็อัดคลิปอยู่ก็ไปดูอันอื่นนะคะ ลืมค่ะ เบลอจัดนะคะทุกคน เอานี่นะคะ แคปไว้นะคะ เอา ดูไอ้นี่อยู่ค่ะ ฮานอยปกติ โอ้ ได้ 5 บาท เอานี่นะคะ แคปไว้ค่ะทุกคน ขอให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ ให้โชคดีแตกสามตัวตรงเด้อ นี่เด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เดี๋ยวลงให้เลยนะคะ ลงให้เลย ขอให้หมานให้เฮงให้ปังถูกหวยที่ทุกคนไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครบ 8 นาทีแล้ว แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ